ช่วงเช้าชวนชมวันนี้ค่ะ ลูกหนูพาคุณผู้ชมมาชมที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ และที่เห็นวางเรียงรายอยู่นี่นะคะ ก็คือเจ้าสิ่งที่ลูกหนูจะพาคุณผู้ชมมาชม นั่นก็คือหินค่ะ ส่วนจะมีความพิเศษและความแปลกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ คุณบรรยงเลิศนิมิตรเจ้าของพิพิธภัณฑ์หินแปลก เริ่มสะสมหินแปลกมาเป็นเวลานานกว่า สิบ ปี มีทั้งหินจากแม่น้ำ ภูเขา ถ้ำ หรือแม้กระทั่งฟอสซิล ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกๆ และสวยงามเรื่อยมาค่ะ แล้วก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น โดยหินแต่ละก้อนได้มาจากการซื้อ และเดินทางไปเก็บมาจากที่ต่างๆ ทั่วประเทศด้วยตนเอง รวมทั้งซื้อมาจากต่างประเทศก็มีค่ะ คุณสุชาดาเจ้าหน้าที่ประจำพิพิธภัณฑ์บอกว่า หินที่จัดแสดงทั้งหมดมีมากกว่า สามพัน ชิ้น ซึ่งมีอายุตั้งแต่ไม่กี่สิบปีไปจนถึง สามร้อย ล้านปีก็มีค่ะ ทีนี้เราจะมาชมหินที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่กันค่ะ
ชื่อสุดแสนดีใจที่ได้พบค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะ บอกว่าเป็นนกสองตัวจุบกันนี่ดูเหมือนไหมคะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือธรรมชาติสร้างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วที่เราเห็นสีขาวๆหรือสีน้ำตาลนี่เป็นเป็นอะไรคะ
เป็นแร่แคลไซต์กับแร่ซิลิก้านะคะ
อ๋อ
ชนิดของหินคือหินตะกอนค่ะ
คุณผู้ชมลองเดาดูนะคะว่า
ค่ะ
จินตนาการออกมาแล้วจะเหมือนอะไร
แต่ทางคุณบรรยง
ทางเจ้าของนะคะ
ค่ะ
ก็ได้จินตนาการไปนะคะ
การเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือเจ้าแม่กวนอิมนี่เอง
อืม
ก็เหมือนกันค่ะหินที่นี่ก็อายุสองร้อยล้านปี
ค่ะ อ๋อสีขาวๆนี่เป็นอะไร
เป็น เป็นแร่ค่ะเป็นแร่แคลไซต์และก็สีขาวๆบริสุทธิ์คือเป็นหินประเภทหินในถ้ำอะค่ะ
อ๋อ
ประเภทหินงอกหินย้อยอันนี้จะเป็นหินย้อยที่อยู่
ค่ะ ในถ้ำใช่ไหมคะเวลาเราไปเที่ยวถ้ำเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเออมันจะมีหินงอกหินย้อยอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะถัดมาอันนี้เนี่ยแปลกมากค่ะคุณผู้ชม
บน ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
บอกว่าเป็นหินฟอสซิลหอยใช่ไหมคะคุณ
จากหัวแล้วใช่ค่ะเป็นฟอสซิลเป็น ซากสัตว์ดึกดำบรรพ์นะคะ
ค่ะ แต่ว่าที่เราเห็นเงาเงานี่เป็นที่เรา
เป็นขัดเงาให้เห็นลายชัดค่ะ
เดิมพิพิธภัณฑ์หินแปลกตั้งอยู่ที่ถนนเจริญกรุงค่ะและได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีเพื่อเพิ่มความสะดวกทั้งการจัดแสดงและที่จอดรถโดยเปิดให้เข้าชมทุกวันระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ใครสนใจและอยากจะสะสมหินค่ะสามารถมาเลือกชมเลือกซื้อได้ที่นี่นะคะเพราะว่าเขามีจำหน่ายด้วยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทจนถึงหลักแสนค่ะเดินทางมาได้ที่พิพิธภัณฑ์หินแปลกจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงไปแล้วนะคะลูกหนูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ